เริ่มจาก สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ การประชุม ร่วมกันของ รัฐสภาระหว่างสสสวเพื่อ ประชุมแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในประเด็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งได้จบลงไปแล้วนะครับ ใน คืนวันพุธ แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็จะดำเนินการในการ ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อชี้ให้เห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรานี้นั้น ไม่เป็นไปตามกระบวนการ ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ประการที่ 1 การ อภิปราย การแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นั้น ประธานใช้อำนาจเกินขอบเขตในการตัดสิทธิ์ผู้สงวนคำแปรยติ ทำให้ผู้สงวนคำแปรยติจำนวนมากนะครับ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในการอภิปรายความเห็นที่มีการสงวนไว้ นอกจากนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เพิ่มเติมมากไปกว่าวาระที่ 1 ที่มีการเพิ่มในส่วนของ ครอบครัวของสส สามีภรรยาบุตรที่จะสามารถลงมา สมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภา ก็น่าจะเข้าข่ายในเรื่องของผลประโยชน์ขัดกัน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ผมคิดว่า กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้สุดท้ายจะเป็นโมฆะ และจะเป็นโมฆะเพราะความ เร่งรีบรีบร้อนของคนในฝั่งรัฐบาลเอง สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นครับว่า รัฐบาลไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหา ที่เป็นเรื่องของประชาชน แต่กลับใช้เวทีของรัฐสภา ในการหาคำตอบหาทางออกให้กับนักการเมืองด้วยกันเอง สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์อยากฝากกราบถามไปยังรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยก็คือว่า ช่วยระบุหน่อยได้ไหมครับ ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสมาชิกวุฒิสภาที่ทุ่มเทกัน 2 สัปดาห์เต็มๆนั้นเนี่ย ประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สมาชิกวุฒิสภาสามารถที่จะลงสมัครต่อเนื่องติดต่อกันได้ การแก้ไขให้ครอบครัวของสสสามารถไปเป็นสวได้ ถามว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องตอบครับ วันนี้ประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากการทำงานของรัฐบาลบ้าง แต่ปัญหาเรื่อง ค่าครองชีพ ซึ่งขณะนี้นะครับ ผมคิดว่ากระทรวงพาณิชย์ทั้งกระทรวงกำลังสะกดจิตตัวเองอยู่ ว่าของไม่แพง สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นเป็นความล้มเหลวของการบริหารราชการแผ่นดินอย่างแท้จริง การขึ้นราคาแก๊ส ขึ้นค่าไฟ สินค้าบริโภคพื้นฐานอย่างเช่นไข่เนื้อหมูแพงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ แพงขึ้นขนาดที่ว่าแม่ค้าในกระทรวงพาณิชย์เองยังบ่นครับว่าของแพง แต่รัฐมนตรีที่นั่งอยู่บน ชั้นบนสุดนั้นกลับ พยายามที่จะอ้างว่าประชาชนคิดไปเอง สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลต้องเร่งรีบในการที่จะลงมาดูแลแก้ไขปัญหา ผมจึงขอเรียกร้องครับว่า เมื่อท่านได้สมใจแล้วในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถึงเวลาหันกลับมาดูปัญหาของประชาชนได้แล้วหรือยัง ถึงเวลากลับมาดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้แล้วหรือไม่ครับ หรือว่าท่านจะมุ่งหน้าดูแลแก้ไขความเดือดร้อนเฉพาะสสและสวในฝั่งของพวกท่าน วันนี้รัฐบาลดูแลคนไม่ถึง200ไม่ถึง300คนนะครับ ก็คือสมาชิกสสในฝั่งของท่าน265แล้วก็สวอีก 60-70 คนเลย300หน่อย นี่ครับคือกลุ่มประชาชนคนไทยที่รัฐบาลดูแล แก้ไขปัญหาแต่พวกเดียวของตัวพวกเดียวกันเอง ละทิ้งปัญหาของประชาชนอีก70ล้านคน นี่เป็นสิ่งที่ผมจะฝากไว้ ในส่วนของการทำงานในสภาผู้แทนราษฎร และเช่นเดียวกันครับ การเดินทางไปต่างประเทศของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งเข้าใจว่า ไปบัญญัติให้นครรัฐวาติกันเป็นนครรัฐอิตาลีอีกแล้วนะครับ ท่านคงเส้นคงวาจริงๆ แต่ว่า สิ่งที่ผมอยากกราบเรียนถามไปก็คือว่าการเดินทางไปต่างประเทศของท่านนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นสวิสอิตาลีและมอนเตเนโกร ย้ำอีกครั้งครับการออกพาสปอร์ต การยกเว้นวีซ่าให้กับหนังสือเดินทางราชการ และหนังสือเดินทางทูตของประเทศมอนเตเนโกรนั้น ผมคิดว่ามีนัยสำคัญทางการเมืองอย่างยิ่ง นัยสำคัญทางการเมืองที่ว่าก็คือว่า คุณทักษิณชินวัตรนั้นได้พาสปอร์ตของประเทศมอนเตเนโกร จากวิธีการไปลงทุนในประเทศมอนเตเนโกร ผมเคยได้คุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศมอนเตเนโกรเขาบอกชัดครับว่าประเทศเขา ไม่ได้รู้จักคุณทักษิณเป็นการส่วนตัว แต่เขามีนโยบายครับเขาเป็นประเทศเล็ก ใครเอาเงินไปลงทุนประมาณ1ล้านยูโร คือประมาณ40ล้านบาท เขาก็จะพิจารณาในการออกพาสปอร์ตเป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์ให้ นี่ก็คือสิ่งที่คุณทักษิณทำเท่านั้นเอง ทีนี้คำถามต่อไปก็คือว่าตลอดระยะเวลาที่คุณทักษิณถือพาสปอร์ตมอนเตเนโกรนั้นเนี่ย ประเทศมอนเตเนโกรได้รับประโยชน์จากการลงทุนของคุณทักษิณจริงหรือไม่คำตอบคือไม่ครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ทราบว่าเรื่องของการไป ยกเลิกวีซ่าให้กับหนังสือเดินทางนี้มันมีความเกี่ยวเนื่องกับการเอื้อประโยชน์สมประโยชน์กันหรือตอบแทนกันในเรื่องของการที่ประเทศมอนเตเนโกรเคยให้ที่พักพิงคุณทักษิณ นั่นคือเรื่องในอดีต แต่เรื่องที่สำคัญก็คือว่าเมื่อไปยกเลิกการขอวีซ่าสำหรับหนังสือเดินทางราชการ ก็แปลว่าต่อไปนี้ครับข้าราชการของประเทศไทย ตำรวจทหาร ใครอยากจะไปมอนเตเนโกรไม่ต้องขอวีซ่าครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเขาฮิตไปดูไบกันไปฮ่องกงกัน มันขอวีซ่าง่าย แต่ประเทศมอนเตเนโกรไม่มีสถานทูตมอนเตเนโกรประจำประเทศไทย สมมุติว่าไม่ยกเลิกอันนี้นะครับ แปลว่าใครจะไปประเทศมอนเตเนโกรต้องเดินทางไปประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีสถานทูตมอนเตเนโกรอยู่ที่นั่น ถึงจะไปขอ วีซ่าประเทศมอนเตเนโกร ที่ประเทศอินโดนีเซียแทนนึกออกนะครับ เราไม่มีสถานทูตที่นี่ฮะ แต่ทีนี้พอยกเว้นแล้ว คราวนี้สบายเลยครับ ไม่ต้องมีวีซ่า มีพาสปอร์ตเล่มสีน้ำเงินเล่มสีแดง เดินทางไปมอนเตเนโกรได้เลย นี่คือประโยชน์ครับ และคราวนี้ครับข้าราชการระดับผู้ใหญ่ผมเชื่อว่า จะได้เที่ยวมอนเตเนโกรกันสนุกครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตว่ามันมีนัยสำคัญทางการเมืองเป็นอย่างยิ่งในกรณีนี้ แล้วก็สอดคล้องกับข่าวที่ว่าคุณทักษิณไม่ สะดวกที่จะอาศัยอยู่ที่ดูไบอีกต่อไป ผมจึงคิดว่าประเทศมอนเตเนโกรอาจจะเป็นที่พัก ถาวรของคุณทักษิณในอนาคต จึงเป็นเหตุให้ต้องมีการ เปิดเส้นทางเปิดช่องทางให้การเคลื่อนไหวการเดินทางนั้นทำได้สะดวกโยธินมากขึ้น นี่เป็นประการที่2ครับ ประการที่3สุดท้ายนะครับ เรื่องของ BRN เรื่องของสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ก็อีกเป็นอีกปัญหาหนึ่ง ที่ผมคิดว่าวันนี้รัฐบาลทำเหมือนกับว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่ประเทศไทย รัฐบาลทำเหมือนกับว่าขณะนี้ตัด3จังหวัดชายแดนและ4อำเภอของจังหวัดสงขลาออกไปให้เป็นเขตปกครองพิเศษ แล้วให้พลโทภราดรพัฒนาถาบุตรเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินตรงนั้น โดยการมอบอำนาจให้ไปเจรจากับกลุ่ม ก่อความไม่สงบคือ BRN วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนิ่งดูดาย และผมเชื่อนะครับว่าท่านนายกผมกล้าถามท่านนายกว่าท่านทราบไหมว่าแต่ละวันนั้นที่เกิดเหตุทหารตายเจ้าหน้าที่ตายยิงนักเรียนยิงเด็ก เมื่อวานนี้ร้อยตำรวจโทท่านหนึ่งกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์เสียชีวิต ผมกล้าถามท่านนายกว่าท่านทราบหรือเปล่าครับ ท่านกลับมาท่านตอบได้ไหมครับว่าเกิดอะไรบ้างอย่าถือโพยนะครับ ผมเชื่อว่าท่านไม่ทราบครับ ผมเชื่อไม่ท่านว่าท่านไม่ทราบว่าประชากรของท่านลดลงลดลงทุกวันจากฝีมือของผู้ก่อการ แต่ท่านไม่มีท่าทีสะทกสะท้านไม่มีการตระหนกตกใจ และไม่ดูแลแก้ไขปัญหา ที่ผมเจ็บปวดที่สุดก็คือว่า นายฮัสซันตอยิบ ให้ข่าว ว่าประเทศไทยนั้น ได้รับข้อเสนอ4ใน5ข้อของ BRN ผมย้ำอีกครั้งได้ไหมครับเล่าสั้นๆว่าข้อเสนอ5ข้อของ BRN คืออะไร ข้อที่1 เขาบอกว่า 5 ข้อแนวร่วมข้อที่1นะครับการเจรจาสันติภาพครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างตัวแทนนักสู้ปัตตานีที่นำโดย BRN กับรัฐบาลไทย ข้อที่ 2 BRN อยากจะให้รัฐบาลมาเลเซียเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเป็นคนกลางในการเจรจา 3 ในการพูดคุยต่อไปนี้ต้องมีการเจรจาต้องมีตัวแทนประเทศสมาชิกอาเซียนองค์กร OIC และ NGO ต่างๆเป็นพยาน 4. รัฐบาลไทยจำเป็นต้องยอมรับว่าชาวมาลายูปัตตานีมีสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเหนือดินแดนปัตตานี และสุดท้าย BRN เรียกร้องให้รัฐบาลไทยปล่อยผู้ที่ถูกควบคุมตัว ที่ฮัสซันตอยิบอ้างว่ารัฐบาลไทยรับไปแล้ว4ข้อคือข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ5ครับ ที่เขาอ้างว่าไทยยังไม่ยอมรับข้อเดียวคือข้อ4คือที่บอกว่ารัฐบาลไทยจำเป็นต้องยอมรับว่ามาลายูปัตตานีมีสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเหนือดินแดนปัตตานีอันนี้ตามข่าวฮัสซันบอกว่าเรายังไม่ยอมรับแต่ที่เรารับไปแล้วคือ ขณะนี้การเจรจาเกิดขึ้นระหว่าง นักสู้ปัตตานีที่นำโดย BRN กับรัฐบาลไทย ไทยให้มาเลเซียเป็นคนกลาง ไทยยินยอมปล่อยนักโทษ และไทยจะให้ OIC สมาชิกอาเซียนเป็น ผู้สังเกตการณ์ในการเจรจาต่อไปผมถามว่า วันนี้ใครเป็นเจ้าของประเทศ ถ้าท่านทำแบบนี้หมายความว่า พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ในการเจรจา ระหว่าง รัฐบาลไทยกับผู้ก่อการ ซึ่งมีสิทธิเท่าเทียมกันและมีคนกลาง นั่งอยู่เป็นพยานในการเจรจาคือมาเลเซียรวมถึงจะเรียกองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาเป็น พยานอีก ตรงนี้เราเสียเปรียบในการเจรจามากครับ แล้วเขาก็ฆ่าเอาฆ่าเอากับคนของเรา แต่ท่านก็ปล่อย ให้การเจรจาแบบนี้เดินหน้าแล้วตั้งรับมาตลอดผมถามว่าตั้งแต่เจรจามานั้น BRN เคยเสนอ8ข้อเคยเสนอ4ข้อวันนี้มาเสนอ5ข้อรัฐบาลไทยเคยเสนอสักข้อไหมครับ ไม่เคยเสนออะไรเขาเลย แล้วเป็นฝ่ายตั้งรับเป็นฝ่ายรอว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งเขาได้หรือไม่ ในขณะที่ประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ยิ่งเสี่ยงภัยต่อความรุนแรงหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆผมถามว่าท่านทำไปเพราะมีวัตถุประสงค์แอบแฝงอะไรหรือไม่ มีประโยชน์อะไรครับที่จะเจรจาในลักษณะของการที่เราเสียเปรียบมากมายขนาดนี้ นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์กลับมาจากนครรัฐอิตาลีคราวนี้ ต้องรีบตอบครับ ผมอยากทราบครับว่าท่านจะเอายังไงกับเรื่องปัญหาหลักๆของประเทศอย่างเช่น3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเช่นเรื่องของแพงอย่างเช่น ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำนี่เป็น3ประเด็นที่ผมจะรอถามท่านนายกเมื่อท่านกลับมาครับหมดแล้วครับอรรถวิชย์เชิญนะ